ดีครับก่อน ดีครับ
สวัสดีค่ะ
จะมาเรียนเรื่องอะไรนะ
เรื่อง
สี
สี
ใช่ไหมเรามาเรียนรู้สีกัน
สีน้ำเงิน
อันนี้สีน้ำเงินภาษาอังกฤษว่าสีอะไรนะ
บู
อ่า blue อ่าสี blue มาวางเรียงก
เขียกาไปเขียกาเลย
ัน เออเอาสี blue มาวางเรียงกันก่อน
แม่ไปเขียกาเลย
ครับ สีน้ำตาลอ่า blue
แม่ไปเขีย
เรียงเสร็จแล้วเราก็จะมานับด้วยกัน
แม่ไปเขีย
ต่อไปสีอะไรอีกนะครับ
กา สีบ้า
สี brown น้ำตาล
เอ้าทำไม
อ้าววางตรงไหนน้ำตาลวางตรงไหนลูก
ทำไมนะ ทำไมของ
เอาน้ำตาลก่อนลูกน้ำตาลวางตรงไหนเอ
วาง่ตรงนี้
ย อ่าวาง
ตัวนี้เขียแล้วเหรอ แม่ตัวนี้เขียแล้วเหรอ
ครับน้ำตาล brown น้ำตาล
พี่นะ
อ่ามีสีอะไรอีกนะครับ ต่อไป
โอเลน
orange สีส้ม อืม
ฉีหน้าตา
อ่า สีส้ม
ฉีหน้าตานี่เหรอ
สีส้มมีไหนอีกลูก orange
ไปฉีหน้าตา
orange ต่อไปสีอะไรนะ
Green
green สีเขียว อ่ามาวางรวมกันสีสีเขียว
แม่เอาออกทำไมเหรอ
โอเค สีเขียวสีเขียวยังสีเขียว
แม่เอาออกทำไม สีไม่หมด
อู้หลายเม็ดจังเลยเนี่ย เดี๋ยวเราจะมานับอีกนะว่าแต่ละสีมีกี่เม็ดใช่ไหมลูก
ที่ไม่
แล้วที่เหลือสีอะไรเอ่ยไม่
รู้ ไม่ที่ไม่
red สีแดงใช่ไหมลูกอ่า red ไว้ตรง
ไม่มันไม่ที่ไม่
โอ้ เอามาไว้นี่หน่อย เอาไว้ตรงกลางหน่อย red อ่ะ
เอาออกข้างนอก
อ่ะนับซิจะนับสีอะไรก่อนลูก
นับสีบู
อ่ะ blue มีกี่อัน
one two two three four five six
one two three five six
seven
seven โอเค มีเจ็ดเม็ดนะคะ ต่อไปนับสี
one one two three four five six
one two three four five six seven ต่อไปสี
seven one two three four five
one two three four five six ต่อไปสี
three
green one
one two
two three four
three four five
five six seven eight nine ten
one two three four five
ต่อไป สี red one
two
two
three
three
four
four
five
five.
six.